สี่ร้อยเก้าสิบแปด สกาวาทีถามว่า ความไม่รู้ในพระศาสดา ความไม่รู้ในพระธรรม ความไม่รู้ในพระสงฆ์ ความไม่รู้ในสิกขา ความไม่รู้ในส่วนอดีต ความไม่รู้ในส่วนอนาคต ความไม่รู้ทั้งในส่วนอดีตและในส่วนอนาคต ความไม่รู้ในอิทัปปัจจยตาและปฏิจจสมุปปาทธรรม ของพระอรหันต์ไม่มีหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีกล่าวว่า หากว่าความไม่รู้ในพระศาสดา ความไม่รู้ในพระธรรม ความไม่รู้ในพระสงฆ์ละถึง ความไม่รู้ในอิทัปปัจจยตา และปฏิจจสมุปปาทธรรม ไม่มีแก่พระอรหันต์ ก็ต้องไม่กล่าวว่า ความไม่รู้ของพระอรหันต์มีอยู่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า สกาวาทีถามว่า ความไม่รู้ของปุถุชนมีอยู่ และความไม่รู้ในพระศาสดา ความไม่รู้ในพระธรรม ความไม่รู้ในพระสงฆ์ ละถึง ความไม่รู้ในอิทัปปัจจยตา และปฏิจจสมุปปาทธรรม ของเขาก็มีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า ความไม่รู้ของพระอรหันต์มีอยู่ และความไม่รู้ในพระศาสดา ความไม่รู้ในพระธรรม ความไม่รู้ในพระสงฆ์ ละถึง ความไม่รู้ในอิทัปปัจจยตา และปฏิจจสมุปปาทธรรม ของท่านก็มีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง ห้าร้อย สกาวาทีถามว่า ความไม่รู้ของพระอรหันต์มีอยู่ แต่ความไม่รู้ในพระศาสดา ความไม่รู้ในพระธรรม ความไม่รู้ในพระสงฆ์ ละถึง ความไม่รู้ในอิทัปปัจจยตา และปฏิจจสมุปปาทธรรม ไม่มีแก่ท่านหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า ความไม่รู้ของปุถุชนมีอยู่ แต่ความไม่รู้ในพระศาสดา ความไม่รู้ในพระธรรม ความไม่รู้ในพระสงฆ์ ละถึง ความไม่รู้ในอิทัปปัจจยตา และปฏิจจสมุปปาทธรรม ไม่มีแก่เขาหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น